สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ หลายคนอาจจะเคยสงสัยนะคะ หรืออาจจะเคยเจอสถานการณ์คล้ายๆกัน คือเส้นแบ่งระหว่างการพูดจาข่มขู่แบบแรงๆ กับการกระทำที่ผิดกฎหมายร้ายแรงอย่างการกระโชกทรัพย์ค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มามีประเด็นน่าสนใจทางกฎหมายเยอะเลยค่ะ ลองมาดูกันค่ะว่ากฎหมายมองเรื่องนี้ยังไง อะไรคือการกระโชกทรัพย์จริง ๆ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 337 ค่ะ
ครับ หลักการสำคัญเลยนะครับ คือการไปบังคับใจคนอื่น ไม่ว่าจะใช้กำลังทำร้าย หรือแค่ขู่ว่าจะทำร้ายชีวิตร่างกาย เสรีภาพ ชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งทรัพย์สินของเขา หรือ คนใกล้ชิดเขาก็ได้นะครับ
อ๋อ คนใกล้ชิดก็ได้
ใช่ครับ เป้าหมายก็เพื่อให้เขายอมให้ผลประโยชน์บางอย่าง ที่เป็นทรัพย์สินแก่ผู้กระทำหรือคนอื่นครับ
ซึ่งโทษตามกฎหมายพื้นฐานนี่ก็ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะคะ อาจถึงขั้นจำคุก 5 ปี ปรับเป็นแสนบาท แต่เหมือนว่ามันมีกรณีที่โทษจะหนักขึ้นไปอีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ถ้าคำขู่นั้นแรงถึงขั้นจะฆ่า จะทำร้ายสาหัส หรือจะเผาทรัพย์สิน หรือแม้แต่แค่พกอาวุธมาขู่ด้วย โทษนี่กระโดดไปเป็นจำคุกสูงสุด 7 ปีเลยนะครับ แล้วก็ปรับอีกเป็น 140,000 บาทได้เลย
โห แรงมากค่ะ แล้วคำว่าประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินนี่คืออะไรก็ได้ที่ตีเป็นเงินได้หรือมีค่าใช่ไหมคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินสดอย่างเดียว
ถูกต้องครับ ไม่ใช่แค่ตัวเงินหรือของอย่างเดียว อาจเป็นสิทธิ์บางอย่างที่ประเมินค่าได้ เช่น สิทธิ์ในการประมูลของได้ สิทธิ์เข้าพักโรงแรมฟรี อะไรทำนองนี้ครับ
อ๋อค่ะ
แต่ที่ไม่ใช่แน่ ๆ คือการบังคับให้ทำงานฟรี แบบนั้นจะเป็นความผิดฐานอื่นไปเลย ไม่ใช่กรรโชกทรัพย์
อืม จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ คือถ้าแค่ขู่จนอีกฝ่ายยอม แต่ยังไม่ได้ให้เงินหรือของจริง ๆ นี่ ถือว่าผิดไปแล้วเหรอคะ
ผิดสำเร็จแล้วครับ จุดสำคัญคือแค่ผู้เสียหายยอมเพราะถูกข่มขืนใจนะครับ
แค่ยอมก็ผิดแล้ว
ใช่ครับ ไม่ว่าจะยอมให้หมดเลย หรือยอมแค่บางส่วน หรือแค่รับปากว่าจะให้ แค่นั้นก็ถือว่าการกรรโชกทรัพย์นั้น เกิดขึ้นสมบูรณ์ตามกฎหมายแล้วครับ ไม่ต้องรอให้ได้ของจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้พอเข้าใจหลักการแล้ว จุดที่มักจะสับสนกันคือ มันต่างจากความผิดอื่นที่คล้ายๆ กันยังไงบ้าง อย่างการข่มขืนใจผู้อื่นทั่ว ๆ ไปตามมาตรา 309 ล่ะคะ
ครับผม จุดตัดที่สำคัญที่สุดคือ เจตนาหรือเป้าหมายของผู้กระทำครับ การข่มขืนใจทั่ว ๆ ไปตามมาตรา 309 เนี่ย กฎหมายมองว่าเป็นการละเมิดเสรีภาพ คือบังคับให้ทำไม่ทำหรือยอมอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองหรือทรัพย์สินเลย
อ๋อ คือบังคับอะไรก็ได้
ใช่ครับ แต่กรรโชกทรัพย์ตามมาตรา 337 ต้องมีเป้าหมายชัดเจนมากๆ ว่าต้องการประโยชน์ที่เป็นทรัพย์สินเท่านั้น
อืมอืม
อีกอย่างคือลักษณะการขู่ครับ มาตรา 309 อาจจะแค่ทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตราย ซึ่งอาจจะดูกว้างๆหน่อย แต่มาตรา 337 คือ ขู่เข็นว่าจะทำอันตราย ซึ่งฟังดูเป็นการขู่ที่เจาะจงและหนักแน่นกว่าครับ
พอจะมีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมคะว่าศาลมองความต่างนี้ยังไงในคดีจริง
มีคดีตัวอย่างที่น่าสนใจครับ เป็นคำพิพากษาฎีกาที่14472513 เป็นกรณีหุ้นส่วนทะเลาะกัน ฝ่ายจำเลยพกปืนไปหาอีกคน และขู่ว่าถ้าไม่ยอมคิดบัญชีธุรกิจกัน จะมีเรื่องแน่
ๆ ค่ะ
แต่หุ้นส่วนอีกคนใจแข็งไม่ยอมครับ ทีนี้ศาลสูงมองว่าแม้จะมีการพกปืนไปขู่จริง แต่เจตนาที่แสดงออกตอนนั้น มันยังไม่ชัดเจนว่ามุ่งจะเอาทรัพย์สินโดยตรงแบบกรรโชกทรัพย์
อืมอืม
แล้วผู้เสียหายก็ไม่ได้ยอมกลัวจนตกลงอะไรด้วย ศาลเลยตัดสินว่าผิดแค่ฐานพยายามกระทำผิดต่อเสรีภาพตามมาตรา 309 นะครับ
อ๋อ แค่พยายามข่มขืนใจ
ใช่ครับ แต่ไม่ผิดฐานพยายามกรรโชกทรัพย์ เพราะเจตนาเรื่องทรัพย์สินยังไม่ชัด และผู้เสียหายก็ไม่ยอม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเจตนาเรื่องทรัพย์สินต้องชัดเจนจริง ๆ แล้วถ้าเทียบกับชิงทรัพย์ล่ะคะ อันนี้น่าจะใกล้เคียงกันมากเลย ใช้กำลังเหมือนกัน
ใช่ครับ ใกล้กันมากจนทีก็แยกยากเหมือนกัน มีฎีกาที่ 18442536 นะครับ จำเลยใช้แค่ปากกาเป็นอาวุธ จี้ทำร้ายร่างกาย แล้วผู้เสียหายยอมให้เงินไป 20 บาท
ใช้ปากกาเนี่ยนะคะ
ครับผมศาลตัดสินว่าเป็นความผิดฐานกรรโชกทรัพย์นะครับ ไม่ใช่ชิงทรัพย์
อ้าว แล้วต่างกันยังไงคะ
ข้อแตกต่างหลักๆ ที่ศาลมักจะพิจารณาคือ 1. เจตนาพิเศษของการชิงทรัพย์เนี่ยต้องมีเจตนาลักทรัพย์เป็นพื้นฐาน 2. คือการใช้กำลังหรือขู่เข็ญในการชิงทรัพย์ มันต้องเกิดต่อเนื่องกับการเอาทรัพย์ไป
คือต้องทำปุ๊บ เอาไปปั๊บ
ประมาณนั้นครับ คือใช้กำลังเพื่อแย่งเอาของไปเดี๋ยวนั้นเลย และ 3 คือจุดที่ผิดสำเร็จอย่างที่บอกไป กรรโชกทรัพย์ผิดตั้งแต่ย้อม
ค่ะ
แต่ชิงทรัพย์ต้องมีการเอาทรัพย์ไปจริง ๆ ครับ
อ๋อ เข้าใจความต่างแล้วค่ะ สรุปแล้วหัวใจสำคัญของความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ก็คือ การใช้การข่มขู่ที่มันน่ากลัว หรืออาจจะใช้กำลังเพื่อบีบให้อีกฝ่ายยอมส่งมอบประโยชน์อะไรบางอย่างที่มีค่าเป็นทรัพย์สินให้
ถูกต้องครับ จะให้ตัวเองหรือคนอื่นก็ได้
เน้นที่การข่มขู่ การบังคับใจแล้วก็เจตนาที่มุ่งเอาทรัพย์สินเป็นหลัก
ใช่ครับ และการที่ผู้เสียหายยอมจำนนเพราะความกลัวนั้น แม้จะยังไม่มีการส่งมอบของกันจริง ๆ ก็ตาม ก็ถือว่าผิดแล้ว
ค่ะ
ทีนี้มันก็มีคำถามชวนคิดต่อนะครับว่า ในชีวิตจริง สถานการณ์มันอาจจะเทาๆกว่านั้น
เช่นอะไรคะ
เช่น การทวงหนี้ที่ลูกหนี้บ่ายเบี่ยง หรือการเรียกร้องสิทธิ์ที่เราเชื่อว่าเราควรได้ การพูดจาหนักๆ หรือกดดันแบบไหนที่ยังถือเป็นการเจรจาต่อรองที่อาจจะเข้มข้นหน่อย แต่ยังไม่ผิดกฎหมาย
อืม
และจุดไหนที่มันข้ามเส้นไปเป็นการขู่เข็ญ จนกลายเป็นกรรโชกทรัพย์ เส้นแบ่งตรงนี้ในทางปฏิบัติจริง ๆ เมื่อมีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยว มันอยู่ตรงไหนกันแน่ อันนี้น่าคิดนะครับ